สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยสำคัญในการสร้างแรงดึงดูดคนเก่งในรุ่น Millennial นะครับ แล้วก็รุ่น Generation Z หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า Gen Z นะครับ จากข่าวคราวที่ผ่านมาในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านน่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับว่าหลายองค์กรเนี่ยมีนโยบายชัดเจนออกมาทันทีนะครับว่าเราจะไม่จ้าง Gen Z อีกต่อไป เพราะเนื่องจากว่าเป็น Generation ที่มักจะบริหารจัดการยากมากอะไรนะฮะมีปัญหาเยอะแยะ แต่ว่าอันนั้นอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าตลาดแรงงานตอนนี้มันก็รุ่น Millennial หรือ Gen Y ก็เริ่มที่จะค่อยๆเติบใหญ่ขึ้นไปเป็นผู้บริหารระดับกลางมากขึ้น รุ่นถัดไปที่จะตามมาก็หนีไม่พ้น Gen Z แน่ๆ หลายองค์กรก็มีการปรับตัวค่อนข้างเยอะนะครับในการที่จะรับเอาคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เราเรียกว่า Gen Z หรือรุ่นต่อเนื่อง Gen Y ในช่วงปลายๆที่อายุประมาณสัก 25-35 นะฮะในช่วงนี้หรือว่า Gen Z อาจจะบวกลบอยู่ประมาณ 28 แล้วก็จบใหม่ 22 อะไรประมาณเนี้ยเขาก็เริ่มที่จะมีนโยบายรับคนรุ่นนี้เข้ามาเพื่อจะสร้างคนในอนาคตผมว่ามันคงเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าเราคงต้องมีการเติบใหญ่ของพนักงานในองค์กรแล้วก็ต้องรับคนรุ่นใหม่เข้ามาเลยมีคำถามตามมาจากท่านผู้ฟังพอสมควรทีเดียวว่าเราจะมีแรงดึงดูดยังไงได้บ้างหรือมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะพอดึงดูดให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาทำงานกับองค์กร ซึ่งวันนี้ผมก็อ้างอิงจากงานวิจัยค่อนข้างเยอะนะครับพยายามไปรวบรวมมาในการวิจัยของเว็บไซต์เกี่ยวข้องกับงาน HR ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็จะอ้างอิงมาจากอันแรกก็คือ Harvard Business Review นะครับอันที่2ก็จะเป็น SHRM อันที่3ก็เป็น World at Work ที่ทางผมมีเป็นสมาชิกอยู่ ก็หยิบมารวบรวมแล้วก็พอที่จะสรุปได้นะครับว่าปัจจัยที่เขาสรุปมาว่าเป็นปัจจัยในการดึงดูดคนรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะ Gen Z เนี่ยเข้ามาทำงานมีอะไรบ้างนะครับ ปัจจัยแรกคือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรที่เปิดกว้างแล้วก็ยืดหยุ่น คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมองหางานที่ค่อนข้างมีบรรยากาศความเป็นกันเอง ไม่เคร่งครัดจนเกินไป ไม่อยู่กับระเบียบวินัยเป๊ะๆ ถูกนายจับผิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคนรุ่นใหม่เขาจะไม่ค่อยชอบตรงนี้นะครับ เขาต้องการความยืดหยุ่นในการทำงาน ต้องการได้รับการยอมรับจากหัวหน้าจากผู้บริหารขององค์กรเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ อาจจะมีความยุ่งยากซับซ้อนแค่ไหน สิ่งที่เขาต้องการคือต้องการได้รับการยอมรับ แล้วก็ความยืดหยุ่นในเชิงของวัฒนธรรมองค์กร เพราะฉะนั้นด้วยปัจจัยแรกถ้าใครสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ได้ ก็น่าจะเป็นพื้นฐานที่จะสร้างแรงดึงดูดคนเก่งๆเข้ามาได้โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับ ปัจจัยที่ 2 คือให้โอกาสในการพัฒนาทักษะแล้วก็ความก้าวหน้า เนื่องจากคนรุ่นใหม่เนี่ยเน้นแล้วก็ชอบการเรียนรู้พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคนรุ่นนี้เขาต้องการโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกอบรม การเสริมทักษะใหม่ๆนะครับ up skill re skill รวมถึงต่อยอดไปถึงตัว career path เส้นทางสายอาชีพที่ชัดเจนไปเลย ว่าองค์กรเนี่ยมีเส้นทางให้เขาเติบใหญ่ทางไหนบ้าง เพื่อให้เขาวางแผนที่จะพัฒนาตัวเอง ไปยังเป้าหมายที่เขาต้องการ ถ้าองค์กรสามารถจะต่อยอดตรงนี้มีระบบการพัฒนาที่มันมีความชัดเจนนะครับ เด็กรุ่นใหม่ก็อยากจะมาทำงานกับองค์กรนี้แหละ อันนี้คือปัจจัยที่2นะครับ ปัจจัยที่ 3 แน่นอนฮะเลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงิน เราคงเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ แม้ว่าคนรุ่นใหม่อาจจะให้ความสำคัญกับมิติคุณภาพชีวิตการทำงานมากกว่าเงินเดือนสูงๆนะครับ เท่าที่เราเห็นมา แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้อยู่ดีว่า ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องการเงินเดือนต่ำๆถูกไหมฮะเขาก็ยังต้องการค่าตอบแทนที่แข่งขันได้อะโดยเฉพาะ Gen Z นะครับที่เติบโตมาในยุคเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะผันผวน รวมถึงจบมาอาจจะมีหนี้สินกยศ ติดภาระหนี้ที่ค่อนข้างจะเยอะ ดังนั้นนอกจากเงินเดือนที่สมเหตุสมผลแข่งขันได้ ตัวบริษัทเองก็ควรจะมีสวัสดิการที่ตอบสนองทางด้านพวกการใช้หนี้กองทุน หรือว่าจะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีประกันสุขภาพ มีสวัสดิการต่างๆ ที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นให้มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเขามากขึ้น คือค่อนข้างจะกระจายนะครับ คือเราจะไม่บอกว่าไม่เหมือนยุค Gen X Gen Y ที่ค่อนข้างจะโฟกัสไปเรื่องของเงินเดือน หรือว่าตัวเงินค่าตอบแทนที่มันเป็นตัวเงินนะฮะ แต่ Gen รุ่นใหม่เนี่ยจากงานวิจัยที่ผมอ่านดูเนี่ยมันพอที่จะสรุปได้ว่าเขามองภาพค่อนข้างจะกว้างกว่าเงิน คือเขาบอกว่าเงินไม่เยอะก็ได้แต่ขอให้แข่งได้นะ แต่จะมีตัวอื่นเสริมเข้ามาเนี่ยเขายินดี เพราะเขาต้องการที่จะได้สิ่งอื่นประกอบไปด้วย เพื่อทำให้องค์ประกอบภาพรวมของชีวิตในการทำงานเขาดีขึ้น อันนี้คือภาพที่องค์กรอาจจะต้องให้ความสำคัญมากกว่าแค่ค่าจ้างเงินเดือนนะครับ ตัวที่4นะฮะก็คือเรื่องของการสร้างความหมายกับคุณค่าของงาน คนรุ่นใหม่ต้องการได้รับความท้าทายจากการทำงาน เขาต้องการเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของบริษัท เราอาจจะรู้สึกว่ามันค้านๆกับความรู้สึกนะ เพราะว่าบางทีบริษัทเองมีกิจกรรมต่างๆทำไมไม่เห็นมีคนมาร่วมเลย แต่จากงานวิจัยต่างๆที่พยายามหามาเนี่ยเขาบอกว่าคนรุ่นใหม่เขาชอบนะกับกิจกรรมเพื่อสังคม หรือว่ากิจกรรมเพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อม เช่นองค์กรจัดปลูกป่า หรือว่าจัดที่จะต้องไป ป่าชายเลนหรือเลี้ยงเด็กเลี้ยงกำพร้าเด็กๆกำพร้าอะไรพวกนี้ฮะก็จะมีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้าไปร่วมมากกว่าคนรุ่นเดิมในองค์กร เพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถจะสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้ CSR ต่างๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมมักจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่เขาชอบที่จะทำสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นถ้าเรามีโครงการแบบนี้ก็น่าจะพอดึงดูดคนรุ่นใหม่เข้าทำงานได้นะครับ ตัวถัดไปคือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเต็มที่ อย่างคนรุ่นใหม่นี่แน่นอนนะเขาเกิดมาแล้วก็คุ้นเคยกับเรื่องเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าบริษัทสามารถนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ในกระบวนการทำงานต่างๆนะครับ มีแพลตฟอร์มใช้ระบบคลาวด์สามารถใช้แอปพลิเคชันในการช่วยทำให้การทำงานมันมีประสิทธิภาพว่องไว แล้วก็ไม่ต้องมานั่งยืดยาดกับเรื่องงานเอกสารเนี่ย ผมว่าเด็กรุ่นใหม่เขาชอบสิ่งเหล่านี้ เขาไม่ชอบเลยนะครับกับการทำงานเอกสารซ้ำๆซ้ำๆโดยที่มันไม่มีประโยชน์อ่ะเขามองว่าเวลามันควรจะใช้ให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้ อันนี้คือเรื่องของเทคโนโลยี ดังนั้นองค์กรไหนยังเป็น manual ยังเป็นเอกสาร เวลาประชุมทีไรก็ยังต้องมาแจกเอกสารกันหมด ยังใช้ปากกาเขียนอยู่บนกระดาษเนี่ย เด็กรุ่นใหม่บางทีก็เดี๋ยวนี้เขาไม่สนเรื่องกระดาษปากกาแล้วนะฮะเขาก็จะอยู่บนแพลตฟอร์ม อยู่ใน iPad อยู่ในแท็บเล็ตของเขาทั้งหมดในการทำงานเครื่องเดียวสามารถจะทำงานได้หมดเลย ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าองค์กรมีก็ส่งเสริมเป็นแรงดึงดูดที่ดีอันหนึ่งนะครับ ตัวถัดมาคือเรื่องของตัวสภาพแวดล้อมการทำงานที่ทันสมัย สังเกตได้ชัดเจนมากหลายองค์กรทีเดียวที่มีเรื่องของ co-working space เปิดมาสร้างบรรยากาศในการทำงาน อาจจะมีฟลอร์หนึ่งซึ่งเปิดฟลอร์กว้างเลยนะครับ แล้วก็มีโต๊ะมีเก้าอี้หลากหลายสีสัน เพื่อเป็นสถานที่ทำงาน รวมถึงอาจจะมานั่งกินข้าวทำงานไปประชุมไปนะฮะมีบาร์เล็กๆ กาแฟต่างๆ เครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยว สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นไลฟ์สไตล์ในการทำงานสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เขาคาดหวัง จะไม่เหมือนกับ gen รุ่นก่อนนะฮะกินข้าวจะมีอย่างมากก็กาแฟ canteen นะครับอยู่ที่ห้องเล็กๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวนี้ canteen มันเบิ่มเลยนะครับ <laughs> แล้วก็อาจจะมีโต๊ะเก้าอี้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้เขามีความรู้สึกว่าเขาสบายใจสบายกายในการทำงาน ให้เขาอยากมาทำงานกับเรา เพราะฉะนั้นในแง่สภาพแวดล้อมในการทำงานของคนรุ่นใหม่ เขาชอบสิ่งเหล่านี้มีพื้นที่มีเทคโนโลยี มีความทันสมัย มีความชิลๆในการทำงานแบบนี้ อันนี้ถ้าเราสามารถจะปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการทำงานขององค์กรเราให้มันเป็นรุ่นใหม่เป็นสมัยใหม่ได้เนี่ย เราก็จะสามารถดึงดูดคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานกับเราได้มากขึ้น ดังนั้น HR เองผู้บริหารเองเนี่ยถ้าเรา รู้ปัจจัยเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็คงต้องมานั่งคิดเหมือนกันนะฮะว่าเราควรจะต้องมาเริ่มต้นยังไงดี ถ้าอนาคตอีก 2-3 ปีข้างหน้าเราต้องการคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมงานจริงๆ เราคงต้องมีการปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เขาอยากจะมาทำงานกับเรา คนรุ่นใหม่คงไม่มีคนไหนที่แบบเดินเข้าไปปุ๊บโอ้โหสภาพการทำงานยังคงเหมือน 30-20 ปีที่แล้วเนี่ยผมว่าเคสแบบนี้เขามาแป๊บเดียวเขาก็ไป ดังนั้นมันเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับในยุคนี้อาจจะบางองค์กรอาจจะบอกว่ามันไม่ทันแล้วครับแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้ายังพอมีเวลานะถ้าท่านเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วเอาไปประยุกต์ใช้เนี่ยผมว่าเราก็ยังสามารถที่จะสร้างระบบเพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่เข้าทำงานกับเราได้ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ